ร้อนเป็นบ้า
นายจะไปไหนน่ะ
ไม่ไม่ฉัน ฉันเป็นผู้ชาย ฉันทนต่อความร้อนแรงของเธอไม่ได้ขนาดนั้น เธอมาแล้วสื่อถูเหวยผู้ยั่วยวนอยู่ที่นี่ ในที่สุด เธอมาทำอะไรในห้องอาบน้ำของฉัน
หายากนะที่นายจะซื้อชุดว่ายน้ำให้ฉัน มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ ถ้าฉันไม่ได้ใส่ให้นายเห็น เป็นไง ดูดีไหม
ถึงแม้ว่าฉันจะไม่เคยเห็นมันตอนอยู่ร้าน แต่บอกเลยว่ามันจะดูดียิ่งขึ้นเมื่ออยู่ที่บ่อน้ำพุร้อน ฉันไม่ได้พูดเกินความเป็นจริง มันดูดีมาก
ถ้าอย่างนั้นนายอยากเห็นสิ่งที่ดีกว่าไหม มันอยู่ภายใต้ชุดนี้
ภายใต้ชุดงั้นหรอ เป็นไปได้ไหมว่าเธอต้องการที่จะข้ามเส้น ในที่สุด ในอดีตเธอมักจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมา แต่วันนี้เธอก็ทนไม่ไหวงั้นสินะ <coughs> อย่าไว้ใจในการควบคุมอารมณ์ของฉันมากเกินไป ไม่งั้นฉันกลัวว่าฉันจะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่
นายคงฝันหวานว่าพี่สาวคนนี้จะมอบร่างกายให้นายสินะ แต่กระแสน้ำที่นี่ไหลแรงมาก มันทำให้ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี
น้ำไหล นี่มันบ่อน้ำร้อนนะ จะไปมีน้ำไหลได้ยังไง เยนี่ต้องการอะไรกันแน่
ฉันบอกนายแล้วว่าน้ำไหลแรงเกินไป ตอนนี้ชุดว่ายน้ำหลุดซะแล้ว
นี่นี่นี่สื่อถูเว่ยอย่าบอกนะว่าตอนนี้เธอ
น้องชายเข้ามาหาพี่สาวเร็ว ถ้ามีคนไม่ดีมาเห็นพี่สาวเข้าแล้วก็ พี่สาวจะไม่สามารถแต่งงานได้
นี่มันสถานการณ์อะไร เห็นได้ชัดเจนว่าที่นี่ไม่มีใครอยู่เลย อย่าอย่ากลัวไปเลย ฉันมาแล้ว
บอกเลยว่าน้ำไหลแรงมาก ข้างล่างฉันก็หลุดแล้วเหมือนกัน
สื่อถูเว่ย เธอต้องเข้าใจ ฉันกำลังพยายามระงับความอยากไม่ให้อยู่ในจุดนั้น และมันอาจจะไม่สามารถทำได้อีกต่อไป เธอต้องเข้าใจในสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่
อย่าปล่อยนะ
เธอยั่วฉันเองนะ แล้วอย่ามาเสียใจทีหลังล่ะ
นายสามารถรับผิดชอบฉันได้ไหม ฉันอยากเป็นเมียหลวงของนาย นายสามารถรับผิดชอบต่อฉันได้ไหม ฉันอยากเป็นเมียหลวงของนาย
แต่ฉันยังไม่พร้อมสำหรับเรื่องนั้น
นี่นายจะไม่รับผิดชอบฉันงั้นหรอ ฉันพร้อมแล้วนะ แล้วฉันสามารถเป็นเมียน้อยได้ไหม ตำแหน่งเมียหลวงถูกสงวนไว้ให้เฉินเคอซิน ฉันสามารถเป็นเมียน้อยได้
เธอควรรู้ว่าผู้ชายไม่ได้คิดแค่เรื่องริมฝีปากเสมอไป มันไม่เกี่ยวกับว่าจะเป็นเมียหลวงหรือเมียน้อย ฉันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ในตอนนี้ ฉันอาจทำบางสิ่งที่ไม่ควร
โอ้ นั่น นายเป็นอะไรไปน่ะ
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะควบคุมตัวเองได้ไหมถ้าฉันอยู่ที่นี่ต่อ ฉันยังไม่สามารถรับปากได้ว่าฉันจะดูแลเธอได้ สื่อถูเว่ยไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่คิด แน่นอนตระกูลสื่อถูนั้นลึกลับมากสำหรับฉัน เช่นกันฉันข้ามเส้นไม่ได้ ฉันต้องออกไป รีบใส่เสื้อผ้าของเธอเร็ว ฉันจะไม่แอบดูหรอก หากเธอไม่แน่ใจ ฉันสามารถออกจากที่นี่และรอจนกว่าเธอจะใส่มันเสร็จ
ชายคนนี้ทำให้ฉันประหลาดใจขึ้นเรื่อยๆ ฉันก็รู้จักกับนายมาโดยตลอด ฉันก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมาก หยุดเสแสร้งได้แล้ว ถ้าอยากมองก็แค่หันกลับมา
ถ้าฉันรักษาระยะห่างนี้ไว้ ถึงแม้ว่าฉันจะมองไป ฉันก็ไม่สามารถทำอะไรได้ มีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิต ทำไมฉันจะไม่มอง ฮ่าฮ่าสื่อถูเว่ย นี่คือสิ่งที่เธอต้องการเองนะ ฉัน
นายคิดว่าจะเห็นอะไรงั้นหรอ
ชุดว่ายน้ำของเธอไม่ได้หลุดตั้งแต่แรกๆงั้นหรอ แล้วเธอใส่มันได้ยังไง
ไม่มีใครห้ามใส่ชุดว่ายน้ำสองชุดนี่ มันแปลกตรงไหน ฉันไม่เล่นกับนายแล้ว ฉันจะไปนอน
บ้าจริง ฉันโดนผู้หญิงคนนี้หลอกอีกแล้ว
เกือบแล้ว ฉันเกือบจะโดนเขาจูบแล้ว
สายที่ไม่ได้รับมากมายจากเคอร์เซียนและชิงเหยี่ยว เกิดอะไรขึ้นที่นั่นกัน เกิดอะไรขึ้น
ยาปลอมได้แพร่กระจายมายังเมืองตงเฉินและทั่วประเทศ มีผู้คนจำนวนมากป่วยขึ้นเรื่อยๆเพราะมัน
อะไรกัน นี่ฉันเพิ่งเผาคลังสินค้าของพวกมัน มันจะแพร่กระจายไปเร็วขนาดนั้นได้ยังไง
พวกเขามีคลังสินค้ามากมาย ที่เซียงไห่เป็นเพียงจุดเล็กๆจุดหนึ่งที่ไม่สำคัญอะไร
ฉันจะออกไปทันที ไอเดรัจฉานนั่น ชิ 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 อันนี้เป็นบริบทแสดงถึงความไม่พอใจนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าที่จริงมันแปลว่าอะไรกันแน่นะครับ ขออภัยด้วยถ้าผิดพลาดนะ เงินเป็นสิ่งที่ดีต้องใช้เงินจำนวนมากในการซ่อมแซม แน่นอนฉันไม่รู้สึกเสียใจกับค่าซ่อมแซมของเล่นอย่างเธอ ในท้ายที่สุดแล้ว ยาชิงเฉินของเย่อู่เทียนช่วยให้ฉันได้รับมันมากกว่า แปดพัน ล้าน ฮ่าฮ่า แปดพัน ล้านภายในสองวัน มันคุ้มค่าที่จะเล่นกับเขาเป็นระยะเวลาที่นาน อันนี้ผมขอเปลี่ยนค่าเงินเป็นอ่า billion นี้ผมจะอ่านเป็นพันล้านนะครับ ส่วน million นี่จะเอาเป็นล้านนะ เพราะว่าแต่ก่อนผมใช้ billion เป็นล้านนะครับ ขออภัยด้วย นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เงินของคนทั่วโลกเท่านั้นที่จะทำให้ฉันพอใจ ฉันต้องการมากกว่านี้ คุณปู่งั้นเหรอ ปู่โทรหาผมตอนนี้มีอะไรงั้นเหรอ ยาชิงกวนนี่ใช่ของแกหรือเปล่า ก็จบกันไปแล้วนะครับกับตอนที่ สองร้อยเก้า นะครับ สองร้อยสิบ จะมาในตอนประมาณ สามทุ่ม สองทุ่มประมาณนั้นนะครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้ว บาย